ผู้เล่นหมายเลข218ถูกกำจัด ยังไม่โดนยังไม่โดน
Play safe play safe ทุกคน play safe play safe
A E I O U A E I O U ผู้เล่นหมายเลข067ถูกกำจัด
มันเจ็บจะขาดใจ อยู่ตรงหน้าเธอ
A E I O U
ไม่มีว่ะ
A E I O U
เฮ้ยรอดรอดนิ่งนิ่งนิ่งเฮ้ยนิ่งว่ะอยู่ขยิกเปล่า
A E I O U
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผู้เล่นหมายเลข456ถูกกำจัด
หัวใจฉันเจ็บ เหลือเกิน
ใครอยู่ข้างหลังกูวะ
คนที่แทงข้างหลังมึงไง
ไอ้มาร์ค ไอ้เหี้ยมาร์คเดี๋ยวก็โดนยิงหรอก
A E I O U O U O U ผู้เล่นหมายเลข127ถูกกำจัด A E I O U ผู้เล่นหมายเลข212ถูกกำจัด
มันจะจนเกินที่ใจจะทน จะจนหมดแรงแม่ยืนก็ล้ม
เดี๋ยว เจ็บวะ
ยิงเข้าเป้าอ่ะพี่
มาเจ็บ
ทำไมพี่แรงต่ำแบบนี้
มาเจ็บ
โคตรเจ็บ
A E I O U A U
โอ้โหใครจะเล่นด้วย ไม่มีใครเล่นด้วย
A E I O U
เฮ้ย ใครหลุด ใครหลุด
เฮ้ยยิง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 
ผู้เล่น เฮ้ยฮะ
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายหรือเปล่า
ยังไม่ตาย
ฮะ ตายแล้วเหรอ A E I O U เฮ้ย
รอนานๆก็อาจจะบันทอนหัวใจ
A E I O U ผู้เล่นหมายเลข101ถูกกำจัด A E I O U
มาได้ไงวะ
เข้าแล้ว
มาได้ไงวะ
A E I O U
เฮ้ย เนียนนะ
A E I O U
ก็ได้ไปแล้ว100,000
A E I O U ผู้เล่นหมายเลข199ถูกกำจัด
เสียงปืนแตกข้างในใจน้องจบหาเข้าสอง
ไม่โดนไม่โดน
มึงมาโดนเองไหม
A E I O U A E I O U A E I O U หยุด
นิ่งนี่หว่า
A E I O U A E I หมดเวลา ผู้เล่นหมายเลข116ถูกกำจัดเนื่องจากหมดเวลา
เจ็บซ้ำซ้ำวนวนเวียนเวียน
Play safe play safe ทุกคน play safe
และผู้เล่นที่ชนะในวันนี้คือผู้เล่นหมายเลข 001 ได้รับรางวัล 100,000 บาท
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่
สบายแล้ว
และอยากให้เล่นเกมอะไรในครั้งหน้า คอมเมนต์ใต้คลิปเลย กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย A E I O U เฮ้ย ปีดจ้า